หักนะครับ จะเปรียบเทียบไปดูกับ กับ กับช่อนี้นะครับ นี่นะครับ กับอันนี้ผมจะหักมาเลยนะครับ เพราะว่าย้อนแสงครับผม จะให้ก็ดูว่า ที่ตุ่มก็ยังมีเหมือนเหมือนเหมือนเพิ่งออกใหม่นะครับ กับอันนี้เขาเขาเป็นเมล็ดแล้วนะครับ แสดงว่า เขาทยอยออกเรื่อยๆครับ ไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับสะเดาไอ้ธรรมชาตินะครับ ผม อันนี้ยังทานได้พอดีพอดีครับ อันนี้ น่าจะไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าไม่ได้เก็บแต่แรก นี่ครับเพิ่งเด็ดนะครับ นี่ครับ ยังทานได้อยู่ครับ ยังเก็บขายได้ครับ เปรียบเทียบจะเอาไปขาย ปีนี้ผมไม่ได้เก็บเลยนะครับผม นี่ครับ ยอดเดียวนะครับ สามารถขายได้เป็นกำได้เลยนะครับ อันนี้ยอดที่สองยอดน้อยนี่ยอดเดียวนะครับผม ยอดใหญ่ครับผม สะเดามันทวาย เดี๋ยวจะมาเอากิ่งพันธุ์แล้วครับ จะไปเสียบฝาก ต้นแม่พันธุ์สำหรับ อ่า ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับผม เสียงนกร้องครับผมธรรมชาติ เอากิ่งพันธุ์แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาก็มีดอกอยู่นะครับ แต่ว่าเขากิ่งต่ำช่อมันเลยไม่ไม่ใหญ่มากครับผม เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาตอนนะครับ ผมจะเอากิ่งยอดเข้าไป ตรงนี้ผมจะมาตอน กิ่งนี้ เดี๋ยวก็แตกใบอ่อน เรามาตอนตรงนี้ได้ครับ ได้กิ่งนี่ได้กิ่งครับ อันนี้คงยังครับ นี่อย่างนี้ได้สองสาม เดี๋ยวจะมาตอนให้ดูใหม่นะครับผม ได้กิ่งพันธุ์แล้ว เดี๋ยวมาเลาะใบออกครับผม มีใบเลยนะครับ นี่ดึงอย่างนี้ได้เลยครับ ยอดเขาจะแก่สักหน่อยนะครับ แต่โอเคได้อยู่ครับ เพราะว่าไปปล่อยเขาออกดอก ยอดสะเดาเลยไม่มีไม่เยอะครับ นี่ครับ เป็นพืชที่น่าปลูกครับทนแล้งครับดูข้างๆนี่เป็นป่ายูคาเขายังสู้ไหวครับผม เดี๋ยวปีนี้ตัดแต่งแต่งกิ่งดีๆก็โอเคครับ ไปปลายก็ตัดประมาณนี้ ขยักเขาไว้มั่งครับผม นี่ครับ อีกสองกิ่ง เดี๋ยว วิดีโอจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวจะทำเสียบยอดให้ดูเลยนะครับผม นี่นะครับต้น ที่ต้องการจะเสียบข้างนะครับผม ต้นที่ผมบอกว่าผมจะขุดล้อมไปดีไหม ผมว่าต้นเขาใหญ่เกินไปครับไม่ไม่ไม่ขุดละเพราะว่าไปเอาต้นอื่นดีกว่าครับ ผมจะฝาก ฝากเขาไว้คือเสียบข้างพอได้กิ่งปุ๊บก็จะตัดยอดออกครับผม เพื่อ ต้องการเอา อ่ายอดสะเดามันทวายของเขาที่จักแตกจากนี้เอาไปทำปันต่อเพราะว่าตอนนี้ต้นพันธุ์ไม่พอเลยครับผม ต้องต้องรีบต้องรีบ ฝากไว้หลายๆต้นก่อนครับ เพื่อ ขยายพันธุ์ต่อไปครับผม เอาใบพวกนี้ออกก็ได้ครับ แต่จริงๆสะเดาต้นนี้สวยมากนะครับ ถ้าไม่อยู่กลางจนเกินไป หน้าเอาไว้ ใช้เนื้อไม้เขาครับเป็น สวยครับ แต่วันนี้เราต้องการต้นพันธุ์ครับผม กรีดเลยนะครับผม กรีดแล้วลอกแผลก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ กิ่งพันธุ์ปาดด้านหนึ่ง ให้ให้เล็กลงหน่อยนะครับ นิดเดียวครับปาดครั้งเดียว อีกด้านหนึ่งยาวหน่อยครับผม ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับผม ด้านนี้จะติดแค่นี้ด้านนี้ติดเยอะกว่านะครับผม ผมเสียบสองกิ่งเลยนะครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะมา ฝากไว้แถวนี้ใหม่ครับ อีกด้านหนึ่งครับผม ไอ้เนื้อเยื่อเขาชิดด้านในด้านหนึ่งนะครับ แต่นี้พอดีแล้วครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวจะมาพันเทป กดแน่นๆนะครับ จริงๆแนะนำให้ใช้เชือกปอมารัด มารัดก่อนสักครั้งนะครับ เชือกฟาง ผมไม่ได้เตรียมมาแล้วครับ ใกล้ค่ำแล้วหลังจากเลิกงานครับผม กดให้เขาแน่นๆนะครับ เป็นการเสียบข้างนะครับผม ที่แรกเจตนาผมกะจะเสียบ เสียบข้างบนนี่ครับ แต่ ผมไม่ได้เตรียมเลื่อยมานะครับ วันนี้ขอฝากเสียบข้างไว้ก่อน ครั้งหน้าจะมาทำเสียบ เสียบ เสียบด้านบนให้ดูนะครับผม พันล่างๆเขาเยอะหน่อยนะครับ ตรงแผลครับ ด้านบนบางๆครับ หน้านี้ไม่ใช่หน้าฝนก็ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่อง เรื่อง เรื่องน้ำจะไหลเข้าครับผม วันนี้ยี่สิบ สิบสี่ ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าหน้าหนาวกับฤดูแล้งแล้วครับ ถ้าหน้าฝนแนะนำว่า ก็พันล่างขึ้นบนเพื่อกันน้ำฝนครับผม ถ้างั้นแผลเขาจะเน่านะครับ เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ เป็นการเสียบกิ่งข้างครับสะเดามันทวายครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าผม อาจจะปาด ผมผมไม่ได้มองมองปาดข้างบนแล้วเสียบนี่ เสียบด้านบนครับผม แต่นี่ขอฝาก ด้านข้างก่อนครับผม ฝากช่องคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำด้วยนะครับ คลิปไหนมีประโยชน์ คลิปไหนที่เอาไปใช้ได้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำครับ วันนี้พามาเสียบ ข้าง กิ่งพันธุ์ธรรมชาติเอาสะเดาทวายมาเสียบข้างครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อันไหนที่เอาไปใช้ได้ก็อันไหนที่มีประโยชน์ก็เอาไปทำตามนะครับผม เป็นการ ขยายพันธุ์จากเอา สะเดามันทวายมาเสียบ กับสะเดาธรรมชาติครับ ผมใช้คำว่าฝากเพราะว่าต้นพันธุ์ต้นนี้มันมัน อ่ามันมันไม่ได้อยู่ในที่ที่อยากไม่ได้อยู่กับที่เป็นแถวที่เราต้องการครับผม ผมจะฝากกิ่งเพื่อเอาไว้ เอากิ่งพันธุ์ครับผม เพราะว่า ต้นพันธุ์ผมไม่พอครับ ตุ่มตอนคนสั่งก็ไม่พอครับ เพื่อฝากเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับผม พามาขยายสะเดามันทวายโดยการเสียบข้างครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ